สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอ เครื่อง Slurpee ยี่ห้อ Elmeco ขนาด 5.5 ลิตรนะครับ ของอิตาลีนะครับ test เครื่อง น้ำพันนะครับ ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้านะครับ การทำงานของเครื่องต้อง 100% ก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าทุกรายนะครับ ดูหน้างานแบบชัดๆนะครับ ทั้งมี ทั้งเครื่องกดน้ำหวาน เครื่อง Slurpee ที่ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ จากทั่วประเทศนะครับ เรารับซ่อมนะครับ แล้วก็ขายด้วยพร้อมอะไหล่นะครับ บริการนะครับ นี่มาดู ของดีนะครับ การทำงานของเครื่องนะครับ สวยนะครับ นี่ขนาด 5.5 ลิตรนะครับ Elmeco ของอิตาลีนะครับ สวยเลยครับการทำงาน นะครับผม เรามีอะไรบริการทุกชิ้นนะครับ ท่านใด ขาดเหลืออารมณ์อะไรก็ติดต่อเราได้นะครับ เราบริการท่านนะครับ ท่านจะอยู่แห่งหนตำบลใดก็ติดต่อเราได้เลยนะครับ เรา service ให้นะครับ นี่สวยงามครับสวยงาม สวยงามนะครับ ฟ้องด้วยภาพนะครับผม ฟ้องด้วยการทำงานด้วยภาพนะครับ ของแท้นะครับ ของดีของดีนะครับ แล้วก็ปิดเหมือนเดิมนะครับ นี่คือการทำงานของเครื่องนะครับ test ทุกครั้งก่อนที่จะส่งนะครับ อะไรเครื่องกดน้ำหวานแล้วก็มีทุกชิ้นนะครับ เครื่อง Slurpee แล้วก็มีทุกชิ้นนะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ ทั่วประเทศแล้วก็ จัดการให้นะครับ นะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เบอร์ www.moncoolmart.com 025432343 นะครับ ลองเข้ามาดูนะครับ ลองเข้ามาดูแล้วก็ ปรึกษาได้นะครับ ทั้งขายทั้งเช่าทั้งซ่อมนะครับ อารมณ์อะไรมีทุกอย่างนะครับ พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ สวยงามสวยงามนะครับ สวยงามสวยงาม